เรื่องเล่านี้ชื่อว่า ห้องแห่งกระจก ณ เชิงเขาแห่งหนึ่งในเมืองเล็กๆ มีวัดโบราณที่ถูกลืมชื่อว่า วัดห้องกระจก ผู้คนเล่าลือกันว่า วัดนี้มีห้องลึกลับ ที่เต็มไปด้วยกระจกบานใหญ่ตั้งเรียงราย และทุกคนที่เข้าไปในห้องนี้ จะเจอสิ่งมหัศจรรย์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขา วันหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อ บุญเถิด ซึ่งเป็นคนที่มักจะคิดว่าตัวเองโชคร้ายและเต็มไปด้วยปัญหา เขาได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับวัดนี้ และเกิดความอยากรู้อยากเห็น เขาจึงตัดสินใจออกเดินทางขึ้นเขาเพื่อไปยังวัดห้องกระจก เมื่อบุญเถิดไปถึงที่วัด เขาได้รับการต้อนรับจากพระผู้เฒ่า ซึ่งเล่าถึงห้องลึกลับ และบอกว่าถ้าบุญเถิดอยากเห็นสิ่งที่เขากำลังมองหา ให้เข้าไปในห้องกระจก แล้วปิดประตูไว้ข้างหลัง บุญเถิดรู้สึกตื่นเต้นและรีบเดินเข้าไปในห้องทันที เมื่อบุญเถิดเข้าไปในห้อง และปิดประตูลง เขาก็พบว่าห้องนี้เต็มไปด้วยกระจกนับไม่ถ้วน ที่สะท้อนภาพของเขาในทุกมุมมอง บุญเถิดมองไปรอบๆและเห็นใบหน้าของตัวเองซ้ำไปมาในกระจกทุกบาน แต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คือ ไม่ว่าบุญเถิดจะมองกระจกบานไหน ทุกบานต่างสะท้อนภาพของเขาที่ดูเคร่งเครียดและกังวล ซึ่งทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดและโมโห เมื่อความโกรธเคืองของบุญเถิดพุ่งขึ้น ใบหน้าของเขาก็ยิ่งบึ้งตึงมากขึ้น และกระจกทุกบานก็สะท้อนภาพนั้นกลับมายิ่งกว่าที่เคย บุญเถิดทนไม่ไหว จึงรีบวิ่งออกจากห้องแล้วถามพระผู้เฒ่าด้วยเสียงดังว่าทำไมห้องนี้ถึงสะท้อนภาพที่น่ากลัวและทุกข์ใจกลับมาให้ข้า ทำไมมันถึงไม่สะท้อนภาพที่ดีๆ บ้าง พระผู้เฒ่าได้แต่ยิ้มเล็กน้อยและบอกบุญเถิดว่า เจ้าลองกลับเข้าไปในห้องนั้นอีกครั้งหนึ่งสิ แต่คราวนี้ เจ้าลองยิ้มให้กับตัวเองและทำใจให้สงบ ลองทำเช่นนั้น แล้วดูว่ากระจกจะสะท้อนอะไรกลับมา บุญเถิดฟังแล้วลองทำตาม เมื่อเขากลับเข้าไปในห้องกระจก เขาเริ่มยิ้มอย่างอบอุ่นและรู้สึกผ่อนคลาย ไม่ช้าเลย ภาพในกระจกทุกบานก็สะท้อนภาพของเขาที่ยิ้มแย้มและมีความสุขกลับมา บุญเถิดรู้สึกประหลาดใจที่สิ่งที่สะท้อนกลับมาจากกระจกนั้นขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเขาเอง เรื่องเล่านี้สอนให้รู้ว่า สิ่งที่เรามองเห็นในโลกภายนอก มักสะท้อนความรู้สึกและทัศนคติภายในของเราเอง หากเรารู้สึกโกรธหรือเครียด โลกก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมา แต่ถ้าเรารู้สึกสงบสุขและมีความสุข โลกก็จะสะท้อนภาพที่ดีงามกลับมาเช่นกัน